เหล้านี่เลิกยากหน่อยนะ อาตมากว่าจะเลิกได้ก็จนจบมาแล้วน่ะ เกรงใจน้องเกรงใจเพื่อนเกรงใจรุ่นพี่เกรงใจเจ้านาย ต่อมาก็เออช่างมันไม่เจริญก็ช่างมันไม่กิน ผลที่สุดก็เจริญรุ่งเรืองดีไม่มีปัญหาไม่มีอะไร โยมไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยอยู่ในสังคมได้ นะ อยู่ได้อย่างดีด้วยสบายๆเลยนะอืม แล้วก็ไม่เป็นการทำลายตัวเอง เราอุตส่าห์ออกกำลังกายมาแทบตายไปทำลายตัวเองซะแล้วนะ อายุสั้น นี่เพื่อนในรุ่นเดียวกันก็ตายไปเพียบแล้ว เมื่อไม่กี่เดือนก็ มะเร็งตับนะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะ อืม อ่ามีใครอยากซักถามก็ทำอะไรอีกไหมเชิญ เป็นฝ่ายเสจะทำยังไงให้ออกแผนมันดีมันนายถูกใจนายชอบใจ ก็ต้องมีปัญญาปัญญาจะมายังไงพระเจ้าบอกต้องทิ้งอกุศล ทิ้งอกุศลทำยังไงอยู่กับลมหายใจ การอยู่กับลมหายใจพระเจ้าบอกนี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง เพราะเราไม่รู้เทคนิคไง ไม่รู้เทคนิคเพราะอะไรเพราะไม่ได้สดับในคำตถาคตคนที่ฉลาดที่สุดในโลกประกาศเลยว่าฉันฉลาดที่สุดในโลก รู้ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกอยากเจริญเป็นยังไงทางธรรมอยากเจริญเป็นยังไง พระเจ้าไม่ได้สอนให้คนมาบวชหมดไม่ใช่ไม่จำเป็น อริยบุคคลถามว่าต้องมาบวชไหมไม่จำเป็นเป็นฆราวาสก็เป็นอริยบุคคลได้ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ถ้ารู้มาก่อนอาจจะไม่ได้บวชก็ได้ นะแต่พอไม่รู้นึกว่าโอ้ต้องเป็นพระเท่านั้นนะ ถึงจะหลุดพ้นนั่นเลยก็โดดเข้ามาบวชเลย ใช่ไหม แต่พอเข้ามาศึกษาจริงพระเจ้าบอกไม่จำเป็น ศรัทธาไหมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคงพัว บวกกับอะไรศีลห้าจบโสดาบันละ